นี่ก็เป็นดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ดอกไม้นี่ยังไม่ทันบานนะจ๊ะถ้าบานแล้วก็จะเป็นสีแล้วเพื่อนๆเป็นตามธรรมชาติจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆดอกไม้ธรรมชาติแล้วเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ธรรมชาติสวยงามมากเลย นี่จ้ะเพื่อนๆดอกไม้ธรรมชาติ สวยงามสง่านะจ๊ะ ชาติของเราเองนะจ๊ะที่หาได้ยากนะคะ จับต้องกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เราก็มานี่อีกนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะแล้วก็ดอกไม้เพื่อนๆ นี่ป่าจ้านี่นะจ๊ะนี่ นี่นี่ นี่นะจ๊ะ ด้านนอกมันก็ยังมีรถวิ่งกันอยู่นะจ๊ะ บรรยากาศ ป่าไม้กันไปนะจ๊ะเพื่อนๆรอบๆเห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้อยู่ในป่านะจ๊ะเป็นในเมืองค่ะ เพื่อนๆจ้า นี่เลยเราก็จะอยู่กับธรรมชาตินะจ๊ะ เราก็ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาตินะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ป่าจ้านี่นะจ๊ะ นี่ นี่นะจ๊ะ ด้านนอกมันก็ยังมีรถวิ่งกันอยู่ใช่เป็นธรรมชาติจริงๆเลยจ้านู่นๆข้างในนู่น สวยงามนะจ๊ะเพื่อนๆเราอยากจะเข้าไปค่ะให้ดูนะ <laughs> กล้องเข้าไปนะจ๊ะเพื่อนๆสวยงามงาม ดอกไม้อยู่ในป่าเลยจ้ะ อยู่ใกล้กับคนเลยจ้าเราอยากจะเข้าไปจริงๆเลย แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆกลับกล้องไม่ได้เลยจ้ะนู่น บรรยากาศค่ะ รอบๆนะจ๊ะเพื่อนๆ ทิวทัศน์ ของเมืองมินนิโซตาที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นร้านอาหาร เอเชียฟู้ดจ้าที่เห็นจ้ะดอกไม้สวยมากเลย นะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆข้างในนู่นสวยมากเลยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ดอกไม้นี่ยังไม่ทันบานนะจ๊ะถ้าบานแล้วก็จะเป็นสีดอกไม้ เราจะไปช้อปปิ้งกันนี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆข้างในนู่น เป็นธรรมชาติจริงๆเลยจ้านู่นๆข้างในนู่น สวยงามไหมจ๊ะเพื่อนๆเราอยากจะเข้าไปค่ะให้ดูนะ <laughs> กล้องเข้าไปนะจ๊ะเพื่อนๆไม้อยู่ที่รัฐ มินนิโซตามีป่าเขาลำเนาไพร ให้ได้ สดชื่นมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหมจ้าเพื่อนๆนี่ดอกไม้นี่ยังไม่ทันบานนะจ๊ะถ้าบานแล้วก็จะเป็นสีก็จะมาซื้อ ผลไม้ซื้ออะไรกันนะจ๊ะ นี่นะจ้า เราก็จะเห็นดอกไม้นะจ๊ะธรรมชาติเป็นสีม่วงสวยที่เห็นจ้ะดอกไม้สวยมากเลย นะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆข้างในนู่น สวยมากเลยนะจ๊ะ ชาติของเราเองนะจ๊ะที่หาได้ยากนะคะ จับต้องกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เราก็มานี่อีกนะจ๊ะ <laughs> อยู่ในป่านะจ๊ะแต่ว่า นี่เป็นภูมิประเทศของ รัฐ มินนิโซตาแต่ละที่แต่ละที่ม่วงสวยงามจ้า ดอกไม้ธรรมชาติด้วยจ้ะ นี่นะจ๊ะ เราก็จับจ่ายใช้สอยเราก็จะไปหาส่องดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศที่มันไม่ได้ ธรรมชาติไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ เป็นตามธรรมชาติจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆดอกไม้ธรรมชาติแล้วเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ดอกไม้นี่ยังไม่ทันบานนะจ๊ะถ้าบานแล้วก็จะเป็นสี บรรยากาศ ป่าไม้กันไปนะจ๊ะเพื่อนๆรอบๆเห็นไหมจ๊ะไม่ได้อยู่ในป่านะจ๊ะเป็นในเมือง เพื่อนๆ ในป่าจ้านี่นะจ๊ะนี่ นี่นี่นี่ นี่นะจ๊ะ ด้านนอกนั้นก็ยังมีรถวิ่งกันอยู่สวยงามงาม ดอกไม้อยู่ในป่าเลยจ้ะ อยู่ใกล้กับคนเลยจ้าเลยอยากจะเข้าไปจริงๆเลย แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆเป็นธรรมชาติจริงๆเลยจ้านู่นๆข้างในนู่น สวยงามไหมจ้าเพื่อนๆเราอยากจะเข้าไปค่ะให้ดูนะ <laughs> กล้องเข้าไปนะจ้าเพื่อนๆเห็นไหมจ้าเพื่อนๆ ทิวป่าทิวเขานี่จ้าดอกไม้ สวยมากที่เห็นจ้าดอกไม้สวยมากเลย นะจ้าเพื่อนๆเห็นไหมจ้าเพื่อนๆข้างในนู่น สวยมากเลยนะจ้า ดอกไม้ เราจะไปช้อปปิ้งกันนี่จ้ะเห็นไหมจ้าเพื่อนๆอุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลยจ้าเพื่อนๆข้างในนู่น เห็นไหมจ้าเพื่อนๆ ทิวป่าทิวเขานี่จ้าดอกไม้ สวยมาก บรรยากาศ ป่าไม้กันไปนะจ้าเพื่อนๆรอบๆเห็นไหมจ้า ไม่ได้อยู่ในป่านะจ้าเป็นในเมือง นี่ธรรมชาติสวยงามมากเลย นะจ้าเพื่อนๆดอกไม้ธรรมชาติ สวยงามสง่านะจ๊ะ ด้านนอกก็จะเป็นที่ช้อปปิ้งนะจ๊ะเราอยู่กับที่ช้อปปิ้งนะจ๊ะเราไม่ได้ดอกไม้ เราจะไปช้อปปิ้งกันนี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆข้างในนู่น ทิวทัศน์ ของเมืองมินนิโซตาที่จะมาจับจ่ายใช้สอยกันเป็น ร้านอาหาร Asia Food นะจ๊ะก็จะมาซื้อ ผลไม้ซื้ออะไรกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ เราก็จะเห็นดอกไม้นะจ๊ะธรรมชาติเป็นสีม่วงสวยปรุงแต่งนะจ๊ะมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติของมันนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นเลยเพื่อนๆกลับกล้องไม่ได้นะจ๊ะนู่น บรรยากาศค่ะ รอบๆนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นนะจ๊ะเพื่อนๆ ทิวป่าทิวเขานะจ๊ะดอกไม้ สวยมากทิวทัศน์ ของเมืองมินนิโซตาที่มาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นร้านอาหาร Asia Food นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ เราก็จับจ่ายใช้สอยเราก็จะไปหาส่องดอกไม้นะจ๊ะเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศที่มันไม่ได้ ธรรมชาติไม่ได้ที่จ้ะดอกไม้สวยมากเลย นะจ๊ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆข้างในนู่น สวยมากเลยนะจ๊ะ ด้านนอกก็จะเป็นที่ช้อปปิ้งนะจ๊ะเราอยู่กับที่ช้อปปิ้งนะจ๊ะเราไม่ได้ เพื่อนๆจ้า นี่เลยเราก็จะอยู่กับธรรมชาตินะจ๊ะ เราก็ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาตินะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ ทิวป่าทิวเขานะจ๊ะดอกไม้ สวยมากนี่ก็เป็นดอกไม้ธรรมชาติ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆนี่ดอกไม้นี่ยังไม่ทันบานนะจ๊ะถ้าบานแล้วก็จะเป็นสี นี่นะจ๊ะ เราก็อยู่กันที่ร้านทิวทัศน์ ของเมืองมินนิโซตาที่มาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นร้านอาหาร Asia Food นะจ๊ะก็จะมาซื้อ ผลไม้ซื้ออะไรกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ เราก็จะเห็นดอกไม้นะจ๊ะธรรมชาติเป็นสีม่วงสวยอยู่ที่รัฐ มินนิโซตามีป่าเขาลำเนาไพร ให้ได้ สดชื่นมากๆเลยนะจ๊ะมีดอกไม้ เราจะไปช้อปปิ้งกันนี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆข้างในนู่น มีดอกไม้ เราจะไปช้อปปิ้งกันนี่จ้ะเห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆอุ้ยดอกไม้สวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆข้างในนู่น บรรยากาศ ป่าไม้กันไปนะจ๊ะเพื่อนๆรอบๆเห็นไหมจ๊ะ ไม่ได้อยู่ในป่านะจ๊ะเป็นในเมืองค่ะ เพื่อนๆจ้า นี่เลยเราก็จะอยู่กับธรรมชาตินะจ๊ะ เราก็ไม่ได้ทำร้ายธรรมชาตินะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะนี่ธรรมชาติสวยงามมากเลย นะจ๊ะเพื่อนๆดอกไม้ธรรมชาติ สวยงามสง่านะจ๊ะ ที่เห็นจ๊ะดอกไม้สวยมากเลย นะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆข้างในนู่นสวยมากเลยนะจ๊ะ ชาติของเราเองนะจ๊ะที่หาได้ยากนะคะ จับต้องกันได้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เราก็มานี่อีกนะจ๊ะ เพื่อนๆกลับกล้องไม่ได้เลยจ้ะนู่น บรรยากาศค่ะ รอบๆนะจ๊ะเพื่อนๆสวยงามงาม ดอกไม้อยู่ในป่าเลยจ้ะ อยู่ใกล้กับคนเลยจ้าเลยอยากจะเข้าไปจริงๆเลย แค่นี้ก่อนจ้ะเพื่อนๆนี่หอมนะจ้ะเพื่อนๆสีขาวๆนี่นะจ้ะ ดอกไม้ธรรมชาตินะจ๊ะ หอมเลยเพื่อนๆทิวทัศน์ ของเมืองมินนิโซตาที่มาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นร้านอาหาร เอเชียฟู้ดจ้าสวยงามงาม ดอกไม้อยู่ในป่าเลยจ้ะ